เออเลอตุ๊กตาอะไรไม่รู้อย่าไปเล่น
อ้าวพี่ดีมาแล้วเหรอ แล้วไอ้เลอเอาตุ๊กตาอะไรมาน่ะ
ตุ๊กตาอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างทาง มันข้ามมาไม่ยอมปล่อยเลยอ่ะ
พี่ดิมเข้าบ้านก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวหมาพวกหนูเอาไปเก็บเอง
อืม ฝากด้วยนะ
ไปมิวไปเล่นกับเออเลอร์
ไปเริ่มมา
มีอะไรเหรอพึ่ง
ไม่ได้ยินเหรอ เสียงอะไรก็ไม่รู้
เสียงอะไรอ่ะพี่ไม่เห็นได้ยินเลย
จริงเหรอ อืม คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เขาคงหูแว่วไปเองอะ ดูหนังต่อ เสียงใครอะ
เพิ่งเป็นไรอ่ะ
อะไรเหรอพึ่ง
ไม่รู้ดิ เมื่อกี้เหมือนมีคนเรียกเลยอะ
หูฟาดแหละ มาดูหนังต่อเร็วกำลังสนุกเลย
เฮ้ย ไฟเป็นอะไรอ่ะ
เขาว่า ใช่แน่ๆเลยอะ
ใช่เลยพึ่ง
ก็ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอะได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ และนี่ไฟก็มาติดติดดับดับๆอีกอะ
อย่าบอกนะว่า
เราจะทำยังไงดีอ่ะพึ่ง
เอางี้ เราลองมาเล่นผีถ้วยแก้วไหมพี่ เราจะได้รู้ไงว่าเขาเป็นใครมาจากไหน
มันจะดีเหรอพึ่ง
เนี่ย ไฟดับไปแล้วอะมันต้องมีอะไรแน่ๆเลย ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นน่ะ เดี๋ยวหนูจะบอกอะไรให้ฟังนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ ห้ามปล่อยมือออกจากแก้วเด็ดขาดเลยนะ โหพี่ดีม เวลานี้จะมาห่วงกินอีก
ก็พี่หิวอ่ะ
มา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
พี่จะถามแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนทุกคน มีใครได้กลิ่นอะไรเหม็นๆไหมอะ
ยังไม่ทันถามเลย อย่าบอกนะว่ามาแล้วอะ ขี้หมา
โหมิงูเมื่อกี้อะไรตอนนี้เนี่ย
กลิ่นใช้ได้เลยนะมิงู ไอจะไปไหน เขาบอกแล้วไงว่าห้ามปล่อยมือ
เออจริงด้วยอะงั้นทุกคนทนเหม็นไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเขาค่อยไปเก็บทีเดียว
งั้นพี่จะถามจริงๆแล้วนะ คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เฮ้ย ขยับแล้วอะ
เป็นผู้ชายด้วยอ่ะ ถามต่อเลยพี่ดรีม
แล้วคุณต้องการอะไร
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว สระเอ ปอปา
ปอปา สระอี
ไม่เอก ยอยักษ์
นอหนู
เปลี่ยน หอหีบ
ลอลิง ออ่าง
หลอด
เฮ้ยเฮ้ยไปอีกอะ
สระไอ ฟอฟัน เปลี่ยนหลอดไฟ
เปลี่ยนหลอดไฟ
หมายความว่าไงอ่ะ เปลี่ยนหลอดไฟ
ที่กระพริบกระพริบเนี่ย ไม่ใช่อภินิหารของผีถ้วยแก้วเหรอเนี่ย
เขาคงเป็นห่วงกลัวบ้านเราไฟดับมั้ง เห็นไฟกระพริบกระพริบ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เข้าไปเปลี่ยนหลอดไฟแล้วกัน
เฮ้ยเลื่อนอีกแล้วว่ะกอไก่ ไม้ตี ออ่าง ก๊อก
น้ำ
ก๊อกน้ำ
หืม เขารู้จริงด้วยอะว่ากอกน้ำบ้านเรารั่ว
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะทำบุญไปให้นะ อย่ามาหลอกหลอนพวกเราเลย เฮ้ยขนมหกหมดแล้วพึ่ง
โอ้มีงูตกใจหมดเลย
เฮ้ย ทำไงดีอะเขาไม่ให้ปล่อยมือนี่
ทำไงดีอะพี่
เฮ้ย หรือว่าจะเป็น
อร่อยไหมพี่ดรีม
อืมอร่อยดี เฮ้ยพึ่งมาป้อนไปทำไม
ก็พี่ดรีมอ่ะอย่าพูดคำว่าผีดิเดี๋ยวมันก็ออกมาจริงหรอก
เมื่อกี้เพิ่งพูดไปแล้วนี่
ทำไงดีอะ ทุกคนเขาขอโทษนะเขาไม่คิดว่าผีจะมาจริงอะ
หมายความว่าไงพึ่ง
ก็ที่ชวนเล่นผีถ้วยแก้วอะก็แค่อยากจะแกล้งพี่ดรีม
แก
ก็หนูบอกให้พี่เปลี่ยนหลอดไฟกับก๊อกน้ำอ่ะพี่ก็ไม่ยอมเปลี่ยนสักที เออเนี่ยพี่ดรีมไฟเสียหลายวันแล้วอ่ะพี่ให้เขามาเปลี่ยนให้หน่อยดิ
อืมอืมไว้ก่อนแล้วกัน
เอ้า ก๊อกน้ำก็รั่วตั้งนานแล้วเห็นพี่ดรีมบอกว่าจะซ่อมยังไม่ซ่อมอีกเหรอเนี่ย
ทำไมไม่บอกพี่ดีๆอ่ะ
ก็หนูบอกพี่ไปตั้งหลายรอบแล้วพี่ไม่สนใจนี่
เป็นไงล่ะพึ่งใช้วิธีเนี้ยผีมาจริงเลยเนี่ย
หรือว่าตุ๊กตาที่เออเรอร์ฆ่ามาจะมีผีสิง
จริงด้วยแล้วมันอยู่ไหนอะรีบเอาไปทิ้งเถอะ
เอ้า เป็นไรกันน่ะ
พี่นะ
เปิดประตูให้พี่หน่อยดิ พี่เข้าบ้านไม่ได้อ่ะ
โหพี่นัทมาก็ไม่ให้ซุ้มให้เสียง
ก็พี่อ่ะลืมเอากุญแจบ้านไปเคาะก็แล้วตะโกนเรียกก็แล้ว ไม่เห็นมีใครมาเปิดบ้านให้พี่เลย ไอ้ได้ยินพี่เปล่า ดีม พึ่ง ไอ้ ได้ยินพี่เปล่า เอ้าลืมไปกิ่งเสียนี่ว่า เอ้าประตูล็อก โอ้จะเข้ายังไง เอ้า ร้านนี้ไม่ได้ล็อกนี่
โหพี่นะพวกหนูก็ตกใจหมดเนี้ยค่อยโล่งใจขึ้นมาหน่อย
วันหลังก็โทรมานะพี่อย่าเล่นแบบเนี้ยเกือบสติแตกแล้วไหมล่ะ
โทษทีพอดีเงินในมือถือพี่หมดอ่ะยังไม่ได้เติมเงินเลย
ไปนอนแล้ว
ไปด้วยพี่ดรีม
เป็นอะไรกันอ่ะพวกนี้
Ding Dong Dad.